สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องทำอยู่ทำกิน Channel นะครับ วันนี้สิพาเข้าป่า มาเก็บหน่อไม้นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิ ที่ได้บอกันมื้อนี้ครับเนาะ มันเป็นป่าครับเบิ่งพี่น้อง ป่าหน่อไม้เนาะ เดี๋ยวสิพายางหาเด้อพี่น้องเด้อจักสิได้บ่ได้ไปยางไปน้ำกันพี่น้อง มันมีเป็นป่าครับยางไปน้ำกันครับ มีอยู่พี่น้องนี่ นอหน่อยๆไหมพี่น้อง เอาไปต้มคือที่ได้อยู่ดอกแต่ว่า กัน อยากได้นอยาวมันไหมครับพี่น้อง <laughs> ย่างเบิ้งไปก่อนย่างเบิ้งไปเรื่อยๆเด้อครับ โอ้ลำบากพี่น้อง ปลากับปลาอีหลีตัวนี้ อุ้ยอุ้ยตายตายตาย พอดีนัดกับไอ้ หน้ากับน้องไว้เพิ่นมาก่อนแล้วครับผมตามมาที่หลัง จักสิมีบ่มีหรอกครับมันมา มาบายแล้วครับมื้อนี้ เฮ็ดไข่ก็มีพี่น้องเฮ็ดไข่ก็มี เห็นบ่พี่น้องเฮ็ดไข่ คนครับปลาหน่อไม้ แต่มัน เบิ่งแล้วมันบ่มีหนอครับ แต่ว่าหน้านี่เฮ็ดออกน้ำเลยครับแต่ว่า มา มาป่านนี้บ่ทันเขาเจ้าหรอกครับมันต้องมาเก็บแต่เช้านะครับเนาะ ย่างไปเรื่อยๆครับ ขึ้นเขาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับเดี๋ยวว่ามื้อนี้มันสิได้หน่อไม้บ่มื้อนี้ อืม ปลาหน่อไม้ครับเห็นบ่ครับข้างหน้า เห็นบ่มีหนอครับ โมมี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับ โอ้ยมีก็มีแต่นอสันๆน้อยๆนี่แหละครับพี่น้อง พี่น้อง อ๋อสันๆ เดี๋ยวผมกะสิย่างเก็บไปเรื่อยๆนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิสรุปให้เบิ่งว่า มันสีได้บ่มื้อนี้นะครับเด้อเดี๋ยวค่อย สิให้เบิ่งภาพต่อไป เดี๋ยวเอาไว้สำนี้ก่อนเดี๋ยวผมสิ สิ สิพักไว้ก่อนไหมครับเนาะเดี๋ยวสิย่างเก็บ ใหม่ก่อนเดี๋ยวผมสิไปให้เบิ่งตอนหลังว่าสิได้หน่อยได้หลายนะครับเด้อ ครับครับผม ครับพี่น้องหลังจากไอ้ มังหันเนาะว่า ขึ้นไปเก็บหน่อไม้ก่อนพะนะ ก็เก็บลงมาแล้วพี่น้องนี่แกะแล้วพี่น้องนี่ แกะแล้วก็ได้ประมาณ จัก ถุงใหญ่ๆเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวกะติ ลงไปทั้งรางอีกครับต้องขี่รถออกไปทั้งรางมันเป็นทั้งเขาครับทั้งนี้ ครับเมื่อยอยู่ครับ เบื้องหน้านะครับเนาะ ตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมงแล้วครับเนาะค่ำละก็สิลงไปแล้วละครับเพราะว่ามัน ถึงเขานี่มันสิมืดจักหน่อยนะครับ เดี๋ยว ผมเก็บของก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวสิลงไป เทเบิง ทั้งรางว่ามันติดติดได้หลายปานใดนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิงกันทั้งรางนะครับครับ ครับก็ ลงมาหอดทั้งรางแล้วครับพี่น้องมาเบิงเด้อพี่น้องว่าได้หลายบ่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิงพุด ก็ได้แกงบางไงหุ่นละครับพี่น้อง มานี่เอาละครับเนาะไอ้ ได้จักสองสามโลอยู่ดอกครับ มานี่ เดี๋ยวก็ ที่เดินทางครับ เดินทางกลับบ้านครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศก่อนสิไปเก็บครับผม นั่นเป็นหนองน้ำครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับบรรยากาศดีมากครับผม เหมาะสำหรับผู้ที่ ว่างๆแล้วก็มานั่งเที่ยว แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอนุญาตให้ตกปลาบ่ครับแต่ คิดว่าสิให้ตกอยู่ครับ แต่ว่า ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับเนาะ เพิ่นอาจสิให้ตกอยู่ครับ เป็นช่วงว่างไข่ครับผม ครับกัน ถ่ายคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะไปชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อว่าเพื่อว่าไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ ขอลาคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม